กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในหุบเขาที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอาศัย มีหมู่บ้านลึกลับซ่อนตัวอยู่ในโพรงไม้และกลีบดอกไม้ บ้านหลังเล็กๆ เหล่านั้นเป็นที่อยู่ของชนเผ่าตัวเล็ก พวกเขาเตี้ยเพียงเท่าฝ่ามือมนุษย์ แต่กลับเปี่ยมด้วยเวทมนต์แห่งธรรมชาติ ในหมู่บ้านนี้มีหญิงสาวนามว่าปิ่น ตัวเล็กเท่ากระรอก นิสัยร่าเริง ชอบเก็บกลีบดอกไม้เอามาทำเป็นเสื้อผ้า และพูดคุยกับแมลงเต่าทองราวกับเพื่อนสนิท แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะปีนเก็บน้ำค้างจากยอดหญ้าสูง ปิ่นเผลอพลาดตกลงไปในรอยเท้าขนาดมหึมา มันเป็นรอยเท้าของพฤกษ์มนุษย์หนุ่มร่างยักษ์ ผู้อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้ปลายป่า พฤกษ์เป็นชายผู้เงียบขรึม ตัวโตเท่าภูเขา มือใหญ่จนสามารถกำหมู่บ้านของปิ่นได้ทั้งหมู่บ้าน แต่เขาใจดีมากกว่าที่หน้าตาจะบอก ใครๆต่างหวาดกลัวเขาเพราะขนาดตัวจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ปิ่นกลับต่างออกไป เจ้าตัวโตนี่น่ะ ไม่ได้อันตรายเลย ปิ่นบ่นขนาดใช้กลีบไม้เช็ดเศษฝุ่นจากรองเท้าของเขา แค่เธอเดินแรงไปนิดเดียวเอง ดอกไม้แทบปลิวหมดแล้ว พฤกษ์ได้ยินเสียงเล็กจิ๋วจากเท้า จึงคุกเข่าลงมอง ปิ่นเงยหน้าขึ้นสบตาเขาอย่างไม่กลัวและยิ้มให้ จากวันนั้นมิตรภาพแปลกประหลาดก็เริ่มต้นขึ้น ปิ่นจะมาหาเขาทุกเช้า พกกลีบดอกไม้แห้งกับน้ำผึ้งเล็กๆมาให้ พฤกษ์ก็มอบผลไม้ลูกโตให้เธอกลับด้าน เธอสอนเขาเรียงก้อนกรวดให้เป็นลวดลาย เขาก็สอนเธอแกะเปลือกไม้ให้กลายเป็นเรือ แม้ขนาดตัวจะต่างกันสุดขั้ว แต่ใจของทั้งสองกลับเต้นในจังหวะเดียวกัน เมื่อฤดูฝนมาเยือน น้ำท่วมป่า และเกือบพัดหมู่บ้านปิ่นหายไป พฤกษ์ย่ำฝนฝ่าลม พนมมือรับบ้านทั้งหมู่บ้านขึ้นไปวางไว้บนไหล่เขา เจ้าตัวโตของข้าใจใหญ่ยิ่งกว่าร่างกายเสียอีก ปิ่นพูดพลางนั่งอยู่บนหัวไหล่เขา มองรุ้งกินน้ำหลังพายุด้วยรอยยิ้ม และแม้พวกเขาจะใช้ชีวิตต่างระดับต่างมิติ แต่ก็รักกันได้ ด้วยความเข้าใจ ความห่วงใย และการไม่ตัดสินกันจากขนาดภายนอก เพราะบางทีความรักไม่ต้องเท่ากันแค่ขนาดตัว แค่ใจพอดีกันก็เพียงพอแล้ว